เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 และเป็นวันวิสาขบูชา วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตสามเณรเปรียญธรรม 17 รูป ณ โบสถ์พระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย ก่อนที่สามเณรเปรียญธรรมทุกรูปจะเข้าพิธีอุปสมบท ได้ประกอบพิธีถวายผ้าไตรและไทยธรรม แด่สามเณรเปรียญธรรมอุปสมบทอุทิศชีวิตโดยมีท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆตามลำดับค่ะ สำหรับในพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิต ได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์รังสฤษฎิ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์พิธีกรรมเริ่มด้วยสามเณรเข้ากราบพระอุปัชฌาย์กล่าวคำขออุปสมบทเพื่อยกสามเณรเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เมื่อสามเณรเข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วพระภิกษุทุกรูปเข้ารับอนุศาสน์คือคำสอนเบื้องต้นที่พระอุปัชฌาย์บอกแก่พระภิกษุผู้บวชใหม่ ถือว่าทุกรูปนะคะเป็นผู้มีบุญที่ได้อุปสมบทในครั้งนี้ค่ะ โดยสามเณรทุกรูปได้มีการเตรียมความพร้อม ฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดี เป็นความตั้งใจตั้งมั่นที่ดีในการตัดสินใจในการอุปสมบทอุทิศชีวิตในครั้งนี้ และได้ตั้งใจสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา และขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ซึ่งพิธีกรรมในวันนั้นนะคะนับเป็นภาพแห่งความงดงามยิ่งค่ะ ที่มีการบังเกิดขึ้นของศาสนทายาทผู้ที่จะดำรงรักษาและสืบทอดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุจะมีอานิสงส์มาก และพระภิกษุทุกรูปพร้อมที่จะเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐแก่หมู่ญาติ และเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ต่อครูบาอาจารย์ที่เคารพยิ่ง เป็นทางมาแห่งมหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ และในวันนั้นนะคะได้สร้างความปลาบปลื้มปิติใจในบุญให้แก่ทุกท่านที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และในวันนี้ค่ะบุญ News ก็ได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของพุทธศาสนิกชนนะคะที่ได้มาร่วมงานบุญในพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตของสามเณรเปรียญธรรมทั้ง 17 รูปค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันค่ะ
ก็ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้เกิดขึ้นได้ยากมากๆค่ะสำหรับงานอุปสมบทสามเณรอุทิศชีวิตนะคะทุกๆปีเนี่ยเราจะมีพระเนี่ยที่บวชอุทิศชีวิตแต่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าไม่ได้จำนวนมากถึงปีนี้ปีนี้เนี่ย17รูปถือว่าเกิดขึ้นได้ยาก สามเณรที่บวชอุทิศชีวิตในวันนี้เนี่ยท่านก็จะทำหน้าที่เผยแผ่ดูแลเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างในวัดนะคะแล้วก็เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทั้งหมดเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ให้แก่ญาติโยมแล้วเป็นบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันพระใหญ่ในวันนี้ก็คือวันวิสาขบูชานะคะวันขึ้น15ค่ำเดือน6ในวันนี้ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยในส่วนตัวเองเนี่ยก็ปลื้มปิติใจมากที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงานบวชอุทิศชีวิตในวันนี้ค่ะแล้วในฐานะ ชาวพุทธคนหนึ่งเนี่ยก็อยากให้มีโอกาสได้เห็นภาพนี้ค่ะเกิดขึ้นในประเทศไทยให้มากกว่านี้นะคะโดยเฉพาะการบวชทั่วไปหรือการอุปสมบทตั้งแต่พระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรการที่มีพระสงฆ์หรือสามเณรมาบวชมากๆเนี่ยค่ะทำให้การขยายงานของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เผยแผ่แก่ทุกชุมชนแล้วก็แก่ทุกคนค่ะเรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญอันเยี่ยมให้แก่พุทธศาสนาของเราเลยก็ว่าได้ค่ะในฐานะที่เราเป็นสาธุชนคนหนึ่งเนี่ยเราก็ควรจะหนึ่งนะคะที่สามารถทำได้ก็คือเรามาตักบาตรทำบุญที่วัดนะคะแล้วมีอะไรเนี่ยที่ขาดเหลือเนี่ยเราก็ช่วยกันดูแลในวัดของเราค่ะว่าท่านอุตส่าห์เป็นเนื้อนาบุญให้เราแล้วเนี่ยเราเองก็ต้องทำตัวเป็นชาวพุทธที่น่ารักมาวัดเป็นประจำสั่งสมบุญอยู่เป็นเนืองๆนะคะต่อเนื่องได้ก็ยิ่งดีค่ะ